เอาจริงๆ ใช่ เราอยากได้คำที่มันจริง ๆ แต่เข้าใจพวกพี่ว่าบางทีเขากลัวว่าเราจะรับแรงกดดันไม่ไหว เพราะลำพังตัวเราเองเราก็กดดันตัวเองมากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆเราอยากได้ เราอยากได้จริง ๆ
มีเวลาสัก3 วันไหม
เอาสั้นๆจบภายใน1 นาที
ละครเวทีเรื่องเก่าเหรอ มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี
เราต้องทำให้ยิ่งใหญ่ขึ้น
ผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมาก ๆ เลย
เป็นเรื่องยากเพราะว่ามันมีงานที่เราต้องทำในหลาย ๆ อย่าง
โอ้โหช่วงแรกแบบโดนดุหนักมาก
กังวลนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากกดดันตัวเองมาก
ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบถ้าเราแบบได้เก่งได้สักครึ่งของน้องอะเราแบบมองตัวเองได้เร็วหาตัวเองได้เร็วอะเราอาจจะแบบเก่งได้สักครึ่งหนึ่งของน้อง เรารู้สึกว่าน้องอะเก่งมาก
ด้วยทุกคนใหม่หมด ด้วยทุกคนใหม่หมด แล้วก็พอเรามาทำอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ใหม่เราไม่ได้กล้าที่จะพูดอะไรกับเขาเยอะขนาดนั้นเพราะเราแบบความรู้ก็ไม่ได้ต่างจากเขาเยอะ
มันจะมีแค่บางแบบช็อตเล็กๆแบบเราส่งไปไม่ถึงอะทำไงเราก็ส่งไปไม่ถึง
ตัวตนเราในปัจจุบันมันทำออกมาได้ไม่ดีครับ เหมือนเราคาดหวังว่าอนาคตเราต้องดีทำนู่นต้องดีจนเราไม่มีสมาธิในการโฟกัสสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน
ถ้าเรารับส่งกันดี เราคง energy ของตัวละครของตัวเองไว้ เราส่งไปยังไง อีกคนนึงก็ส่งกลับมาอย่างนั้น ซึ่งมันจะทำให้ impact สำหรับคนดูมาก
มันมีอีโก้อะนักแสดงมันก็มีอีโก้ แล้วมันรู้สึกว่ากูเจ๋งแล้ว พอเรามาเจอกับคนที่เขาเจ๋งกว่าเราอะเจ๋งจริงๆอะแล้วมาโค้ชให้เราอะมันรู้สึกว่าเชี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นี่หว่า
ความรู้สึกในการแสดงมันเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ใช่นิชา
ไฟ stage ที่ตอนแรกก็คนน้อยอยู่แล้วนี่ผม fade ตัวมาทำเรื่องไฟก็จะน้อยลงไปอีก
เหมือนช่วงแรกอ่ะเพื่อนๆมันไม่ได้แบบว่าโคงานกันอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ก็เหมือนสร้างปัญหาเพิ่มให้ตัวเองอย่างที่ว่าการเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบนั้นไปก็มันไม่มีงานของเราแล้ว มันกลายเป็นว่าเราถามคนอื่นว่าอยากได้อะไรแบบนี้ดีไหมย้อนกลับมาว่าคนอื่นถามเราว่าจะเอาแบบไหนกลายเป็นว่าเราไม่รู้
ตอนแรกๆก็ตั้งใจนะตั้งใจจะให้มันเป็นไปตามที่พี่มิกอยากได้ แต่แรกๆมันก็ยังทำไม่ค่อยได้
โคตรเบื่อมันมากเลยแบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงช่วยเคาะมึงช่วยดีไซน์มึงช่วยแบบ run ให้ลูกน้องมึงแบบไปต่อได้ไหมกูโคตรเหนื่อยเลย
มันยังสุดได้อีกอะถ้าเราจะโชว์เขาจริงๆอะแค่นี้มันไม่พอหรอก
ฝากละครเวทีเรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็มาดูกันเยอะๆนะคะเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำกันจริงๆฝากเลยนะคะขอบคุณค่ะ